ที่มันดึงฟันเนี่ยที่เหลือก็ไม่มีอะไรถ้าชินแล้วก็ จะเหมือนปากปกติ แต่แค่จะไม่ชินแรกๆนะชินเดี๋ยวผ่านไปสักพักก็โอเคแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น บูมไปไหนบูม บูมไม่ได้นอนด้วยเมื่อคืนครับบูมไป ทำงานครับ จีตัดผมใหม่ใช่ครับ จริงๆที่เอารีโมทมาปิดปากเพราะฟันเหยินเนี่ยเราไม่ค่อยอยากพูดมากนี่จับปิดปากอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็พูดแต่ว่าไม่ได้ พี่จียังคุยกับพี่เซฟไหมคุยสิครับ โทรคุยเอง ทำไมต้องไม่คุยอ่ะ พี่จีหนูไปแล้วนะโอเคครับบ๊ายบาย หนูยังไม่ได้โกนเลยเถอะ ว้า หรือเราควรไปล้างหน้าเอ้ยเราล้างหน้าแล้วแต่ว่าเราล้างแค่น้ำเปล่าหรือว่าเราควรไปโกนหนวด ก่อน แต่จริงๆฟิลเตอร์มันก็ปิดได้ระดับหนึ่ง ไม่ต้อง ช่างมันเถอะ ตัดผมแล้ว อยากเป็นมัมหมี่ผมไม่ใช่ลูกคุณครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โกนโชว์เลยไม่เอา เดี๋ยวมันติด ยี่ห้อของ ที่โกนหนวด โชว์มือหน่อย ทำไม อะไรพี่มี่ ตัดผมทรงอะไร ไม่รู้ชื่อทรงเหมือนกันครับต้อง ถามพี่โดม ครับสมัยครับครับ มันมีใจแตกสลาย <laughs> โอ้โห แล้วจีเป็นลูกเหรอ จริงเหรอครับเหรอ ไม่เอาอ่ะเปลี่ยนก่อนถ้าฟิลเตอร์นี้มันเป็นลูกใช่ปะเปลี่ยน ไม่ได้อะ ต้องทำผมยังไงอ่ะถึงจะไม่ใช่ลูกอ่ะ ไม่ได้เลยอะ ผมมันไอ้นี่แล้วมันเอาขึ้นไม่ได้อะโอเค ช่างมันแล้วกัน จะเป็นสีผมอีกไหมเดี๋ยวพักผมก่อนครับ เดี๋ยวเอา ผมปกติ ไปสักพักก่อน ช่วงนี้ ขี้เกียจด้วยเพราะว่าถ้าทำสีผมมันแบบ ดูแลยากก็ อย่างนี้ไปก่อน
Guess even before they can talk,
โกนหัว น้อง ไม่ได้จริง ทรงหัวไม่สามารถโกนได้ ยังไงก็ลูก what ต้องไปเซ็ตผมใช่ไหม <laughs> ไม่งั้นอีกนิดจะไว้หนวดแล้วนะ <laughs> ไม่เอาได้ไหม ระวังผีเสื้อบินชนหัว อะไรพี่มี่ ไปทำการไป <laughs> หัวหน้าจีแห่งหน่วยสำรวจ ดีวายอะครับ ดูเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ดู Final Season เลย ใช่ไหม ภาค4มันเป็น ภาค Final ไป ดูแค่ภาค1กับภาค2นิดหน่อย Attack on Titan ชอบผมเปียก ได้ครับ ชอบผมเปียก จัดให้เส้นหนึ่ง เรา เอาขวดน้ำมา เท ได้ป่าวะ เราเทใส่ทิชชู่ดีกว่า แล้วก็เอาทิชชู่มาซับหัว ได้ ผมเปียกใช่ไหม เดี๋ยวลองดู โอ้โหลุกยังขี้เกียจเลย วันหยุดเนาะไม่มีคนบอกว่าอยากได้ผมเปียกไงตอนนี้เราได้ทิชชู่เปียก ไม่เราไม่ได้เอาน้ำ มันไม่เปียกอ่ะมันแฉะ เราต้องทำอย่างเงี้ยถึงจะเปียกแต่ว่า อย่าเลย ต้องห้องน้ำแหละไกลจัด จริงๆก็เอ้ยถ้าเราทำเป็นลูกเราจะหายเป็นลูกป่ะ อยากลอง ผมเปียกแล้วเหมือนลูกเพิ่งอาบน้ำเสร็จโอเคไม่ทำแล้ว <laughs> ไม่ทำแล้วถ้าอย่างนั้น โคตรเด็กจริงเหรอโอเคงั้นถ้าผมเปียกก็ได้ งั้นรอแป๊บนึงนะตรงนี้แหละ
The boys.
The boys?
Yeah, I mean your sons.
Welcome to our farm.
What do you think? Front page news?
Superman and Lois premieres February 24th, 9 p.m. on Warner TV.
Enjoy the savory and tasty flavor of Win-Win potato crackers, made from fresh potato and deliciously baked to perfection with lots of freshness and nutrition. Mmm, so crunchy and crispy. Everyone loves it.
Ready for this? Let's go.
Sheldon Cooper, ready for college, ready to change the world.
He has all the answers.
Yes, our baby's going to college.
มันเปียกปะวะ โอ้โห มันไม่เปียกเลย มันเปียกแต่ว่ามันเรียบไปเลยเพราะว่าผมมันสั้น <laughs> เราต้องทำยังไงอะแป๊บนึงนะ ขอยืมเป็นกระจก พยายามปะโอ้โห ไม่ได้เลย ไม่รอดเลยจริงๆ เอาให้มันไม่เปียก <laughs> มันยังจะดีกว่านี้อีก <laughs> ฮะเราจะใช้ทิชชู่เช็ดออกยิงเมื่อกี้ดีกว่าเยอะ งงจัด เหมือนเพิ่งอาบน้ำเลย ไม่ได้ผมเปียกแล้ว ไม่คือถ้าผมยาวแล้วมันเปียก มันโอเค แต่ว่าถ้าผมอย่างนี้แล้วมันเปียกมันก็จะเป็น กินรีโมทดีกว่า หมอรู้แล้วต้องทำเปียกยังไง เราปัดลงแป๊บนึงเราขอยืมกระจก โอเค ไม่รอดอยู่ดี <laughs> ทำยังไงดี ตอนนี้ยาละจบชีวิตเครียด อ๋อ หรือว่าเราจะไม่เอาดีกว่า เพื่อนขี้เกียจสระผม เมื่อกี้ว่าจะไปถึงขนาด กินข้าวเช้าแล้วครับแล้วตรงนะ ขอพยายามในการเคลียร์สภาพตัวเองก่อน ไม่ได้จริง งงจัด ต้องไดผมแล้วไหม ไม่รู้ว่าไดที่นี่เขาอยู่ไหนครับ ในน้ำมีอะไร ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
Until we reach number 1 on Top 20 Funniest Side Splitters.
เราให้เจ้าหมีมาช่วย
Top 20 Funniest Side Splitters.
ไม่คือจีไม่ได้ตัดทรงที่ มันเปียกแล้วมันจะเสยขึ้นเหมือนเมื่อก่อน ปกติเมื่อก่อนเนี่ยจีตัดทรงที่มันเป็นผมเปียกแล้วมันเสยขึ้นแล้วมัน ฟ้าบไปกับหัวแบบแล้วมันเป็นเส้นได้ใช่ปะแต่ว่า ตอนนี้จีไม่ได้ตัดทรงนั้นจีตัดทรงที่ มันต้องไว้หน้าม้า ไม่ใช่เสยผมอะ ถ้าเสยผม มันก็ต้องเสร็จ <laughs> แต่ถ้าไม่เสร็จ ก็เป่าแห้งเถอะ โอเค เราจะพยายามเข้าใจตัวเอง
But here's someone who's determined to buck the trend. I believe in you, friend.
เราจะ ทำยังไงกับผมดีนะ เดี๋ยว ทำผมให้แห้งก่อนดีกว่า
More contenders? Close, but no chew toy. Need your car washed in a hurry? Christmas, a time for joy and cheer, and Nintendo DSs? Sweet!
A black one or a white one? Please be a white. Gray! He's got the Christmas. Thank you guys.
Well, open them up, let's see them.
Okay. This is a special edition. Oh, come on! There was no DS, Nick. There's socks!
You know, you'd expect this kind of gift from Grandma and Grandpa.
Maybe mine has socks. How did you get the DS cases then?
Got them out of the dumpster behind the store.
You got me smile. Hey, smell good.
Go.
Go get yourself your
So what happens when you You want?
โอเค better ดีขึ้นหรือเปล่า ไม่เลยนี่หว่า <sighs> ท้อจัง ไม่น่าเล่นเลยโอ้ เศร้าจัด
In case you're wondering, those are One Direction.
อีกนิดนึงถ้ามันไม่ได้กลับเป็นทรงเดิมหรืออะไร ก็จะไปเซ็ตผมแล้วนะครับ เพราะว่า เรา ลาก่อนครับ เราอยู่อย่างนี้
Visionary to
ไอ หมีเมื่อกี้มันปลอมไปเนาะมันดูไม่ค่อยแบบ
You know what else
เป็นผิวเลย
friends needs? Relief. Sometimes animals make
โอเค not bad go
Here's something you don't hear every day.
ผีเสื้อทำไมครับ ตัวจีนัก
Hey, go.
ตัวจีนักคืออะไร เที่ยงนี้กินอะไรล่ะครับ เที่ยงนี้กิน กินแพะไหมครับ ตอนนี้ หรือว่าจะกินเป็น ตัวนี้ก็น่ารัก <laughs> กินกบ ตัวเล็ก <laughs>
Or like this.
พี่จีตั้งชื่อให้ผีเสื้อ3ตัวหน่อยนะครับ
Let's make it a duet.
ตัวนี้ ชื่อ1ตัวนี้ชื่อ2แล้วก็ตัวนี้ชื่อ3ครับ โอเค เราเป็นคนง่ายๆ ตัวไหน1นะ ตัวนี้1ปะตัวนี้1ตัวนี้2ตัวนี้3กินข้าวแล้วครับ แต่ว่ากินไปแค่ ข้าวเช้าครับ ยังไม่ได้กิน ข้าว เที่ยง คราวนี้พอมันหัวเปียกแล้วหัวแบนแล้ว นี่ไงเนี่ย3เราจบแล้วอะกับผม เรากลายเป็น โอ๊ยเรา โอเคไม่เป็นไรก็ได้ ลืมไปเราก็สามารถกิน ออกไลฟ์ได้นี่หว่า ใช่ไหม